เราก็มาอยู่กันในเกม Among Us ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกคน เอ้ยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Among Us ค่ะ ตอนนี้เราเป็นตัวใบชาเขียว โอเค เริ่มเกมได้
ปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์นะครับ เอาเสียงลงเบาที่สุดนะ เอาเสียงลงนะคะ
โอเคเข้ามาแล้ว <coughs> เอาหายคนหนึ่ง
ปิดเสียงเสียงลงสุดๆเลย
เอาเค้กเรียกเหรอ
บอก
เราได้เป็นคนดีนะคะ โอ้โห อยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะ อ้าว คุณมีอะไร คุณ คุณบอกทำไม
คุณกดทำไม
ฉันคิดว่า เอ้าจริงๆเขาว่าอะไรเหรอ
ใช่
ทำมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ คุณมีพิรุธนะ คุณ
ไม่คือดิฉันกันสุดๆ เพราะว่า
โหวตไผ่
มันเหลืออยู่สองคนแล้วฆาตกรหนึ่งถ้ามันฆ่าคือจบดิฉันกันแล้วนะ เล่นเป็น
กดอ่ะทางใต้จิกอ่ะทางใต้
report ค่ะทุกคน report
สคริปต์ สคริปต์ ใต้สุดเลย
ฉันกันแล้ว
ตัวใดอีก
<laughs> อันนี้มันโมมีอ่ะรูปคนอ่ะแหมสคริปต์
อันน้อยๆใช่ไหม แล้วก็กดถูกต้อง
ฉันกัน report ค่ะ
ใช่ใช่
เออ
อือหือคุณเริ่มมีพิรุธนะคุณหมวก
ฉันกันคุณ
หมวกสีชมพูอองตอง <laughs> อ่ารอบนี้ ฉันสงสัยคุณมาก
ไม่อ่ะ
เราไปทำ quest ของเราต่อ
จริง ถ้าถ้าคุณไปดูอ่ะดิฉันเล่นฉลาดสุดแล้วตาเนี้ย
เจเขาเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกนะคะ เขาอาจจะยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ
เอาเสียง
ทำ quest ต่อไปค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ เฮ้ย เพื่อน เธอมากับฉัน ฉันเป็นใบชาที่บริสุทธิ์ผุดพองตามมา นายหัวฟลามิงโก้ นายไม่ไว้ใจฉันเหรอ โอเค ฉันไปคนเดียวก็ได้ นายตามฉันมาไหม ตามฉันมาไหมเออตามมา เดี๋ยวนายก็โดนฆ่านะ นายหัวฟลามิงโก้ นายต้องระวังไว้ นายมีพิรุธนะ สีชมพู นายหันหน้ามาทำไม เฮ้ย นายมีพิรุธ
เอาก็ยังว่าปิด
ตอนนี้ cream สงสัยสีชมพูมากๆเลย เราจะต้องรีบไปแก้ซาโบทาจ
ดูมันคือคืนอันแดงๆแบบนี้
มันให้ไปแก้ sabotage ลงมา เอา
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ทันโอ้ เอาค่ะหรือว่าไม่ทัน
อะไรกันครับเนี่ย
แก้ sabotage ไม่ทัน
ไม่ออกซิเจนหมดตายทั้ง
อ๋อ sabotage ไม่ทัน
กดกลับนะคะ กดกลับนะครับ
ทำไม ไม่คุณ
อุ้ย
cream ทำไมคุณต้องมาแบบ
มามารอบต่อไปค่ะ
เอาเสียงลงสุดๆเลย
มามามา
นี่แหละ
อืม รอบนี้เราเป็นเราเป็นองุ่นน้อยที่แสนจะบริสุทธิ์นะคะ ทำ quest ยาวไปนะคะตอนนี้ ต่อสายไฟก็ลงผิดลงถูก องุ่นน้อยที่แสนมี ใบสองง่ามอย่างเราคงไม่มีคนคิดจะฆ่าเราหรอกมั้ง มี sabotage อีกแล้ว เอาคือบ่มีคนขึ้นไปเทิงๆเลย ต่อสายไฟยาวไป อุ้ย
อุ้ย
ใคร report ครับ อ๋อ
ผมครับ
คุณเจอศพตรงไหน
สัวกูบอกเลยว่ากูพูดมาเป็นไผ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบ ตรงหน้าห้องอ่า อะไรนะ ที่มันรูดบัตรอ่ะ เออ
อ๋อ
เดินลงมาหน้าห้องเจอเลย
ฉันอยู่ห้องอันนั้น
ทุกคนตอนนั้นที่เจอศพอยู่ตรงไหนกัน
ห้องบังคับบัญชา
ฉันเดินลงมา ฉันอ่ากดอ่าออกซิเจนข้างบนแล้วฉันก็เดินลงมาแล้วฉันก็เจอศพเลย
ฉัน
ตอนกดออกซิเจนฉันอ่าไป
ฉันอยู่ห้องบังคับบัญชา
เด็กเงียบเธอค่ะอะไรเงียบมาก เขาบอกให้ว่าว่าไฟค่ะฮัลโหล
โอ้ อย่านะ
งั้นฉันกด report นะ
ใครใครใคร
งั้นฉันกด report นะ
กด report อะไรก็กดแล้วไง ฉันว่า ตอนนั้นฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย หลังจากที่ฉันเอ่อแก้ sabotage เสร็จ ฉันก็วิ่งออกมา ทางห้องไฟ
Sabotage ด้านล่างมีใครทำบ้าง
ฉัน
ใช่แล้วก็มีจิ๊กแล้วก็มี ฉันมีมิกกี้ฉันแล้วก็จิ๊กทำ sabotage ข้างล่างสามคน
Sabotage ข้างบนฉันทำคนเดียว
ซึ่งฉันออกไป
ซึ่ง
ฉันอยู่ห้องควบคุม
มิกกับจิ๊ก ตอนที่ฉันออกมามิกกับจิ๊กอยู่ด้วยกัน
ไม่ฉันออกไปแล้ว ฉันอยู่ห้องควบคุมจ้ะ
ไม่ฉันออกไปก่อนพวกเธอเพราะว่าฉันแก้เสร็จก่อนพวกเธอไง
ใช่แต่ว่าฉันอยู่ห้องควบคุมแล้ว
พวก ใช่แต่ว่าพวกเธอน่ะอยู่กันสองคนตอนที่ฉันวิ่งออกมา ฉันว่าน่าจะเป็นเธอเพราะว่าเคเขาก็อยู่ข้างบน ซึ่งเขาไปซ่อม sabotage ข้างบนเขาไม่น่าจะวิ่งไวขนาดนั้น
เธอโบยหรือเปล่า
ไม่โบยฉันไม่เป็น
ก็เมื่อทำกรรมฐานเสร็จแล้วอ่ะฉันจะอยู่กับจิ๊กทำไม
ฉัน ฉันเอาตามใจที่ ฉัน ความคิดของฉันเลย อ๋อ ฉันว่าเออ วันนี้มีฆาตกรหนึ่งนะคะ แล้วก็ ผู้บริสุทธิ์สองนะคะ ถ้าฆ่าหนึ่งนี่คือแบบจบเกมเลยนะคะ
กินไปทำข้างล่าง
มีอะไร
คุณมีอะไรครับ
ฉันคิดว่าถ้าเราไม่โหวตใครออกไป เราก็จะแพ้ เพราะว่าเหลือข้าอีกแค่คนเดียว impostor ก็จะชนะ
ใช่ ซึ่ง ฉัน เอ้ย ฉันดูบิกกี้แก้ sabotage นางก็แก้ได้ ไม่ใช่หมายถึงนางก็แก้นะ แต่ไม่ค่อยเห็นนางทำเคส quest quest
แต่แต่
กูเพิ่งโดนลงมาจากอีดอกกูเพิ่งเดินลงมามัน
ฉันเอ่อเตรียมที่จะกดปุ่ม
ไม่ตา
ก็ปิดแล้ว
มันนับ
แรก
สิบ
ซึ่ง
ฉัน
ซึ่งฉันทำ quest ไฟฟ้าอยู่
ฉันน่ะเตรียมที่จะกดปุ่ม
มันมีแค่ไฟฟ้าสองจุดตรงนั้นน่ะ
ฟังฉันก่อนฉันเตรียมที่จะกดปุ่มแล้ว ทีนี้มันนับใช่ปะสิบวิสุดท้ายที่มันจะให้กดปุ่ม ทีนี้ฉันเห็นมิกกี้ยืนอยู่เฉยๆแล้ว sabotage มันก็ขึ้น
อืมสัตว์ถ้าจะเวอร์กันขนาดนั้นแล้วคุณไม่คิดหรอกว่าคุณ cream อาจทำก็ได้
ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
ก็ไม่รู้ไงก็
ฉันวิ่งออกไปทาง
ไม่ คุณฟังค่ะคุณค่ะฆาตกรสามารถปิดออกซิเจนได้ทุกจุดค่ะ
ใช่ คือฉันไม่ได้อยู่เฉยๆเลย ฉันก็เดินไปทำ quest ของฉัน
แต่ฉันเห็นคุณมิกกี้ยืนเฉยๆแล้ว sabotage ก็ขึ้นนะ
ใช่ยืนอยู่เฉยๆแล้ว sabotage ก็ขึ้นแล้วก็คือเตรียมตัวแก้เลย แบบ
ที่ว่าเออออกซิเจนอะ
เหมือนคุณ
ที่มันแยกกันอะ
cream จะไม่ทำอ่ะเออ
ไม่ทำอะไรฉันก็ดูคุณอยู่ว่าคุณจะฆ่าฉันไหมหรือว่าคุณจะทำ sabotage ต่อไป แก้ sabotage ต่อไป ฉันก็ยืนดูอยู่ ซึ่งตอนนั้นฉันก็กดเข้าไปจะทำแต่มันทำเสร็จแล้ว ฉันก็เลยออกมาดูคุณ
เออก็นั่นไงฉันช่วยคุณ
เอาใครดี องุ่นน้อยที่บริสุทธิ์อย่างฉันไม่เป็นแน่นอน องุ่นที่มีใบสองง่าม ฉันว่าฉันมั่นใจ
ไปเถอะ
แพ้แล้วเฉย
นอนนอนแพ้ เอ้ย นอนไปเถอะ นอนอยู่ในยานเรามีไม่ได้แล้ว
Impostor ครั้งนี้ก็คือมิกกี้
ไม่
เย้
มาเล่นอีก
ถ้าใครชอบ
เมื่อเศร้าเล่น
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ และอยากให้พวกเราแก๊งแก๊งสุดเกรียนของพวกเรามาเล่นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เฮ้ยตามตาสุดท้ายนะ
กด subscribe ให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ